สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาเอาน้องสลามตุกตุยตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีคนขอมาเนอะแล้วเราก็จะไปกันเลยไปสอนง่ายๆเลยนะคะ ก่อนแรกนะคะ เข้า map นี้มาเลยเดี๋ยวจะทิ้งชื่อไว้ใต้คอมเมนต์นะ นี่นะคะ ถ้าเราเข้า map มาแล้วก็จะเป็น map แบบนี้เลย แล้วก็เดินหาน้องเขียวเลยนะคะ น้องสลาม นี่แล้วก็จำชื่อน้องไว้ดีๆนะ นี่จำชื่อไว้จำชื่อไว้ ต่อไปนะคะ เราก็จะเข้าประตูวาร์ปนะคะ ประตูวาร์ปตัวไหนนะ ประตูวาร์ปสีม่วงนะคะ เข้ามาเลย ประตูวาร์ปก็จะพาเรามา map นี้นะคะ ต่อไปก็เดินไปหาคุณจิ้งจอกนะ เหมือนเราแบบขอพรขอบคุณจิ้งจอกเลยนะ ต่อไปนะคะเราก็จำชื่อน้องสลามไว้ได้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็พิมพ์ชื่อน้องสลามตามลงไปเลยนะ นี่พิมพ์ชื่อสลามแล้วนะคะ ก็แบบออกไปปุ๊บเราก็จะได้น้องสลามออกมาเลยนะ น้องสลามน่ารักมาก สอนแล้วนะคะ ถ้าอยากให้สอนเอาอะไรอีกก็บอกมาได้เลยนะ ถ้าอันไหนทำไม่ได้จริงๆก็จะไม่ได้ทำนะคะ